ครับวันนี้ก็เป็นการแถลงภาวะเศรษฐกิจของเดือนกุมภานะครับ โดยในเดือนกุมภาเนี่ยจะเห็นว่าภาวะเศรษฐกิจทางด้านการใช้จ่ายภาคเอกชนการส่งออก การผลิตภาคอุตสาหกรรมนะครับจะชะลอลง จาก เดือนก่อนนะคือชะลอจากมกรา หลังจากที่เราเห็นว่ามีการขยายตัวได้ดีต่อเนื่อง ในช่วงก่อนหน้านะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นผล ชั่วคราวจากจำนวนวันทำการที่น้อยนะครับ กุมภาพันธ์ในปีนี้เนี่ย จะมีตรุษจีนนะครับกุมภาปีที่แล้วตรุษจีนอยู่ในเดือนมกรานะครับ แล้วก็อาจจะมีเรื่องวันหยุด เช่น มาฆบูชานะครับ ปีนี้ก็อยู่เดือนกุมภาปีที่แล้วอยู่เดือนมีนา นะครับแล้วก็ ปีที่แล้วก็จะว่ากุมภาพันธ์มี29วัน นะครับถ้าเกิดโดยเปรียบเทียบเนี่ยก็เห็นว่าจำนวนวันก็จะน้อยกว่าปกติจากปัจจัยดังกล่าวนะครับสำหรับ เรื่องอื่นก็จะมีปัญหา วัตถุดิบ ในการผลิตนะครับโดยเฉพาะในภาคเกษตร อย่างไรก็ดีเราจะเห็นว่าการท่องเที่ยวเนี่ยยังขยายตัวได้ดี สำหรับทางด้านเสถียรภาพนะครับจะเห็นว่าก็ อัตราการว่างงานก็อยู่ในระดับต่ำนะครับอัตราเงินเฟ้อชะลอลงจากเดือนก่อนแล้วก็ดุลการชำระเงินเกินดุล ทีนี้มาดู ด้านการใช้จ่ายในประเทศนะครับจะเห็นว่าจะชะลอลงจาก เดือนก่อนนะครับการอุปโภคบริโภคภาคเอกชน ก็จะหดตัวจากเดือนก่อนนะครับ ตามการนำเข้าสินค้าอุปโภคบริโภคที่ลดลงแต่ก็ยังมี องค์ประกอบอื่นนะครับที่ยังขยายตัวได้นะครับเช่นภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วก็การใช้จ่ายในหมวด ยานยนต์ที่ยังถือว่าอยู่ในระดับสูงต่อเนื่อง สำหรับ ทางด้านของการลงทุนเอกชนนะครับก็มีการหดตัวจากเดือนก่อนนะครับจากการลงทุนหมวดเครื่องจักรและก็อุปกรณ์ตามการนำเข้าสินค้าทุนที่ลดลง ส่วนรายจ่ายรัฐบาลก็จะชะลอลงนะครับเพราะว่าในช่วงก่อนหน้าก็จะมีรายจ่ายเงินอุดหนุนซึ่งก็เร่งโอนไปให้กับกองทุนนอกงบประมาณไปมากแล้วในช่วงก่อนหน้า จากที่ผมได้เรียนไปนะครับมันมีปัจจัย พิเศษในเดือนกุมภาค่อนข้างจะหลายปัจจัยดังนั้นในครั้งนี้เนี่ยนอกจากเราจะดูเดือนกุมภาเดือนเดียวแล้วนะครับก็จะดูรวม2เดือนเลยนะครับทั้ง มกราแล้วก็กุมภาเพื่อที่จะ ไม่ให้ผลพวกนี้เนี่ยมา ทำให้การวิเคราะห์เรา ไม่ค่อยถูกต้องนะครับ ทีนี้ถ้าเราดูเฉพาะในเดือนกุมภานะครับการใช้จ่าย ของครัวเรือนเนี่ยก็จะชะลอลงจากเดือนก่อนนะครับก็คือ ลดลงร้อยละ 0.5 นะครับถ้าเกิดเทียบกับระยะเดียวกันนะครับก็ของปีก่อนก็จะยังขยายตัวอยู่แต่ถ้าดูเฉลี่ยนะครับก็ยังเห็นการ ขยายตัว นะครับของการใช้จ่ายภาคครัวเรือนทั้งที่ เทียบกับ ช่วงเดียวกันของปีก่อนแล้วก็เทียบกับช่วงเฉลี่ยของช่วงก่อนหน้านะครับ ทีนี้ถ้าใน องค์ประกอบ เราก็ จะเห็นว่าส่วนที่ จะลดลงค่อนข้างมากนะครับก็จะเป็นการนำเข้าสินค้าอุปโภคบริโภคแต่ทั้งนี้ถ้าเราดูเดือนมกรานะครับจะเห็นขยายตัวสูงมาก ดังนั้นถ้าเราดูโดยเฉลี่ยก็ยังขยายตัว ได้ดีนะครับ ส่วนตัวอื่นเช่นยอดจำหน่ายรถยนต์นะครับเฉลี่ย2เดือนก็ยังขยายตัวที่ถือว่าในระดับสูง ครับอันนี้ก็เทียบกับระยะเดียวกันของปีก่อนนะครับตัวนี้ก็เห็นว่ายังขยายตัว ได้ค่อนข้างดีมาก ทีนี้ใน แง่ของรายได้เกษตรกรนะครับในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยก็จะเห็นว่าหดตัว ร้อยละ 4.4 นะครับแต่ว่าถ้าดู2เดือนก็จะหดตัวน้อยกว่า โดย การหดตัวส่วนใหญ่จะมาจากทางด้านราคานะครับโดยเฉพาะราคายางซึ่ง ลดลงนะครับเมื่อเทียบกับเดือนก่อนหน้าเนื่องจากความต้องการยางจากประเทศจีนเนี่ย ชะลอลงในเดือนกุมภาเพราะว่าในเดือน มกราเนี่ย ก็มีการ เร่งสะสมสต็อกไปก่อนหน้านะครับก่อนช่วงตรุษจีนที่อยู่ในเดือน กุมภาในปีนี้ส่วนทางด้านผลผลิตนะครับ ก็จะมีทั้งที่เพิ่มขึ้นแล้วก็ลดลงนะครับที่ลดลงก็จะเป็นการผลผลิตข้าวนะครับซึ่งมีการเร่งเก็บเกี่ยวไปในช่วงก่อนหน้าเพราะว่าจะต้องการผลิตหรือปลูกข้าวนาปัง ให้เร็วนะครับ ส่วน ที่มีผลผลิตเพิ่มนะครับก็จะมี ทางด้านยางพารานะครับมีการขยายพื้นที่เพาะปลูก แล้วก็มันสำปะหลังนะครับซึ่งก็มีการคาดว่าความต้องการเอทานอลอาจจะเพิ่มขึ้นในระยะต่อไปก็เลยมีการ เพิ่มผลผลิตทางด้านมันสำปะหลังนะครับ อันนี้เป็นรายได้เกษตรกรนะครับถึงแม้ว่าอาจจะ หดตัวลงบ้างนะครับแต่ว่าถ้าดูยาวๆนะครับตลอดช่วงปีที่ผ่านมาก็ยังถือว่าอยู่ในระดับสูง ทีนี้ถ้าไปดู รายได้ของลูกจ้างนะครับ ทั้งในและก็นอกภาคเกษตรนะครับก็เห็นมีแนวโน้มที่สูงขึ้นอันนี้เป็นค่าจ้างเฉลี่ยที่แท้จริงซึ่งหักเงินเฟ้อแล้วนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ ลูกจ้างได้ จริงๆนะครับเป็นกำลังซื้อจริงๆก็เห็นว่ามีการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง สำหรับการลงทุนเอกชนนะครับถ้าเทียบกับ เดือนก่อนหน้าก็จะหดตัวนะครับแต่ว่าเทียบกับระยะเดียวกันปีก่อนก็ยังขยายตัวแล้วก็ดูเฉลี่ย2เดือนก็ยังขยายตัวได้ดีพอสมควร ทีนี้ใน องค์ประกอบนะครับที่เห็นลดลงค่อนข้างมากเนี่ยก็จะเป็นการนำเข้าสินค้าทุนนะครับเพราะว่าในช่วงก่อนหน้าก็มีการเร่งตัวไปพอสมควรนะครับจากการซ่อมสร้างในช่วงหลัง น้ำท่วมนะครับ แล้วก็เรื่องของ พื้นที่ก่อสร้างและอนุญาตนะครับก็ หดตัวนะครับในเดือนกุมภาแต่เฉลี่ย2เดือนก็ยังเป็นบวกอยู่นะครับที่หดตัวก็จะเป็นการก่อสร้างอาคารพาณิชย์ในภูมิภาค ครับอันนี้ก็เป็นการเปรียบเทียบกับระยะเดียวกันของปีก่อนซึ่งก็ในภาพรวมก็ยังดูดีอยู่นะครับสำหรับความเชื่อมั่นของภาค ธุรกิจนะครับใน เดือนกุมภานะครับตัวที่เป็นความเชื่อมั่นในปัจจุบัน ก็สูงกว่า50นะครับแล้วก็ขยับขึ้นจากเดือนมกราแล้วก็ถ้า อีก3เดือนข้างหน้าก็ สูงกว่า50นะครับแล้วก็ขยับขึ้นจากเดือนมกราเช่นกัน โดยองค์ประกอบเรียกว่าทุกตัวเกือบทุกตัวนะครับก็สูงกว่า50หมดนะครับยกเว้นทางด้านต้นทุนนะฮะซึ่งก็เป็นอย่างนี้มาเป็นปีแล้วนะครับที่ต่ำกว่า50เช่นเดียวกับทางด้านการ มองไปข้างหน้าอีก3เดือนนะครับนักธุรกิจก็มีความ เชื่อมั่นที่ดีขึ้น ทีนี้ทางด้านสินเชื่อนะครับสินเชื่อก็ถือว่าทรงๆนะครับก็ไม่ได้ แตกต่างจากเดือนก่อนหน้านะครับเดือนก่อนหน้า 15% นะครับเดือนนี้ก็ 14.9% ก็ใกล้เคียงกัน นะครับสินเชื่อของครัวเรือนนะครับก็ ใกล้เคียงกับเดือนก่อนหน้าเช่นเดียวกับสินเชื่อที่ให้กับภาคธุรกิจนะครับ ทีนี้การ ใช้จ่ายของภาครัฐนะครับ ก็จะเห็นมีการชะลอลง นะครับโดยถ้าดูทางด้านรายได้ก่อนนะครับรายได้ก็ยัง ขยายตัวนะครับส่วนที่ขยายตัวเนี่ยก็มาจากการจัดเก็บภาษี สรรพสามิตภาษีมูลค่าเพิ่ม นะครับแล้วก็ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะครับแต่ที่ ชะลอลงหรือลดลงเนี่ยก็มาจากพวกภาษีเงินได้นิติบุคคลนะครับซึ่งมีการลดภาษีในช่วงที่ผ่านมา ส่วนทางด้านรายจ่ายนะครับอย่างที่เรียนไปตอนต้นก็คือว่า พวกเงินโอนเนี่ยได้ ดำเนินการไปเยอะแล้วนะครับถ้าจะดูในช่วงไตรมาสแรกของปีงบประมาณเนี่ยก็เห็นว่าการใช้จ่ายเร่งตัวสูงส่วนใหญ่ ก็มาจากทางด้านเงินโอนนะครับเข้ากองทุนต่างๆนะครับที่จะเร่งโอนให้เสร็จสิ้นนะครับภายในต้นปีงบประมาณ แต่ว่าถ้าดูทางด้านการ ใช้จ่ายนะครับรวมกับทางด้านการ รายได้เนี่ย ตัว เรียกว่าดุลงบประมาณนะครับในงบประมาณก็ยังขาดดุลแต่ว่าเผอิญในเดือนกุมภาเนี่ยมีเงินนำส่งของส่วนราชการเข้ามานะครับทำให้ ตัวดุลตัวรวมเนี่ยก็เกินดุลเล็กน้อย สำหรับทางด้านการส่งออก สินค้านะครับก็เห็นว่ามีการ ชะลอลง โดยการส่งออกสินค้าหดตัวนะครับจากเดือนก่อนนะครับอันนี้ขอไปดู ในรายละเอียดเลยนะครับ โดยอันนี้เป็น concept ทางด้านของ Balance of Payment นะครับ การส่งออกก็มีมูลค่า 17.8 พันล้านเหรียญนะครับ คิดเป็นการหดตัวร้อยละ 3.4 จาก เดือนก่อนหน้านะครับ ที่สำคัญเนี่ย ก็จะมาจากทางด้านการส่งออกสินค้าเกษตรนะครับ มีการลดลงทั้ง การส่งออกข้าวและยางนะครับส่วนใหญ่เป็นเรื่องของปริมาณ สำหรับ ทางด้านการส่งออกสินค้าประมงนะครับก็มาจากเรื่องของโรคระบาดกุ้งนะครับซึ่งก็มีการแพร่กระจายไป มากขึ้นนะครับในขณะนี้ นอกจากนี้นะครับทางด้าน การส่งออกรถยนต์นะครับก็ ค่อนข้างจะ หดตัวนะครับแต่ว่าเนื่องจากก่อนหน้าก็มีการเร่ง ไประดับหนึ่งแล้วนะครับแล้วที่สำคัญคือ อย่างที่เรียนไปเดือนนี้เนี่ยมีปัจจัยเรื่องวันทำการ ที่น้อยด้วยนะครับเพราะว่าในแง่ของการ ส่งออกนะครับก็จะมีผลค่อนข้างมากในแง่ของวันทำการ ส่วนที่ยังขยายตัวได้ดีพอสมควรนะครับก็เป็นเรื่องพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็ผลิตภัณฑ์ทางด้าน โลหะนะครับ นี่ก็เป็น เทียบกับ ระยะเดียวกันปีก่อนนะครับ ทีนี้มาดูภาคที่ขยายตัวได้ดีนะครับคือทางด้านของการ ท่องเที่ยวนะครับ การท่องเที่ยวถ้าดูจำนวนนักท่องเที่ยวในเดือนกุมภาก็จะมีจำนวน 2,300,000 คนนะครับเป็นอัตรา เพิ่มถึงร้อยละ 26.2 นะครับนี่ค่อนข้างมาก นะครับแล้วก็อัตราการเข้าพักนี้ก็สูงขึ้นมากนะครับในเกือบทุกภูมิภาคแล้วก็สูงกว่า เดือนกุมภาของ ปีที่แล้วซึ่งมีอัตราการเข้าพักอยู่ที่ ร้อยละ 69.3 นะครับ ผู้ที่มาเที่ยวก็ยังเป็น กลุ่ม เดิมๆนะครับก็คือทางจีนมาเลเซียแล้วก็รัสเซียนะครับที่เป็นนักท่องเที่ยวหลัก ทีนี้ทางด้านการผลิตนะครับของ ภาคอุตสาหกรรมนะครับก็จะเห็นว่ามีการ หดตัวนะครับที่สำคัญก็มาจากวันทำการที่น้อยอย่างที่ได้เรียนไป ปัญหาทางด้านวัตถุดิบนะครับ อุปสงค์ต่างประเทศที่ยังฟื้นตัวไม่เต็มที่ นะครับถ้าดูใน ตัว เทียบกับเดือนก่อนหน้าก็จะหดตัวร้อยละ 1.2 นะครับเทียบกับระยะเดียวกันปีก่อนก็จะหดตัวร้อยละ 1.4 นะครับเทียบกับระยะเดียวกันของเทียบกับเดือนที่แล้วแล้วก็เทียบกับระยะเดียวกันของปีก่อนหดตัว 1.2 แต่ว่าถ้าดูเฉลี่ย2เดือนก็ยัง ขยายตัวได้ดีนะครับใน แง่ของการเทียบกับระยะเดียวกันปีก่อน ทีนี้ถ้าดูในแต่ละหมวดนะครับก็จะเห็นว่า ก็ อันนี้เทียบกับ เดือนก่อนหน้า นะครับ ทางด้านของหมวดอาหารแล้วก็เครื่องดื่มเนี่ยก็อย่างที่เรียนไปคือ กุ้งก็มีโรคระบาดนะครับเป็นเรื่องของปัญหาทางด้านวัตถุดิบนะครับที่เข้าน้อยนะครับทางด้านการผลิต เกี่ยวกับอ้อยนะครับก็ปีนี้มีการปิดหีบเร็วนะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็เลยไม่ค่อยมี อ้อยมา เข้าสู่โรงงาน นอกจากนี้ก็มีการผลิตเบียร์นะครับซึ่ง ก็มีการเร่งผลิตในช่วงเทศกาลซึ่งเป็นช่วงก่อนหน้า ส่วนที่สำคัญ อื่นๆนะครับอย่างรถยนต์นะครับเรื่องของ วันทำการที่น้อยแล้วก็มีการเร่งผลิต ไปก่อนหน้านะครับแล้วเข้าใจว่าทางการใช้กำลังการผลิตก็ค่อนข้างจะเต็มที่แล้วนะครับในช่วงนี้ ส่วนอื่นๆนะครับเช่นอิเล็กทางด้าน IC นะฮะก็จะเห็นว่า ผลของ อุปสงค์จากต่างประเทศก็ยังมีอยู่นะครับก็ทำให้ยัง ไม่ฟื้นตัวเท่าไหร่นัก ส่วนทางด้านของ Hard Disk Drive ก็เรื่องกลับมาเป็นบวกนะครับเป็น เรื่องของการบริหารด้านการผลิตนะครับซึ่งก็ เรียกว่า ต้องดูกันเป็นทางไตรมาสนะครับว่าจริงๆการผลิตเป็นยังไง นี่ก็เทียบกับ ระยะเดียวกันปีก่อนนะครับ ทีนี้ทางด้านการนำเข้าจะเห็นการหดตัวนะครับเรียกว่าทุกหมวดนะครับโดย ทางด้านของการนำเข้า นะครับก็มีมูลค่า 17.2 พันล้านเหรียญนะครับก็ หดตัวไปร้อยละ 8.9 เทียบกับเดือนก่อนหน้านะครับก็เห็น เรียกว่าใน แทบทุกหมวดนะครับ แล้วก็ในเดือนนี้มีการนำเข้าทองคำค่อนข้างมากนะครับประมาณ เกือบ 2.2 พันล้านเหรียญนะครับ เนื่องจากราคาทองคำก็ ยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำ ครับอันนี้ก็เทียบกับระยะเดียวกันปีก่อน ทีนี้ถ้ามาดูทางด้านเสถียรภาพนะครับก็โดยรวมก็ยังถือว่ามีเสถียรภาพอัตราว่างงานก็อยู่ในระดับต่ำนะครับเงินเฟ้อชะลอลง ตามราคาพลังงานและอาหารสด ดุลการชำระเงินเกินดุลนะครับจะเห็นมีการ ไหลเข้าของเงินทุนเคลื่อนย้ายสุทธิแล้วก็มีการเกินดุล บัญชีเดินสะพัด ทีนี้ถ้ามาดูตลาดโทษครับ ทีนี้ถ้ามาดูทางด้านตลาด แรงงานนะครับก็จะเห็นว่าการจ้างงานเพิ่มขึ้นอันนี้เดือนมกรานะครับ ร้อยละ 0.4 ถ้ามาดูในแต่ละ ภาคเนี่ยจะเห็นว่าการจ้างงานในลดลง ในภาคเกษตรแต่ว่ามาเพิ่มในภาคก่อสร้างนะครับก็เห็นว่าส่วนหนึ่งคงจะไหล มานะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยถือว่าเริ่มออกนอกฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วนะครับแรงงานของภาคเกษตรก็จะมาสู่ภาคอื่นๆนะครับโดยเฉพาะในช่วงนี้ก็คงมาทางด้านการก่อสร้างนะครับซึ่งกำลังขยายตัว ได้ดี สำหรับอัตราการว่างงานนะครับก็เพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับมาอยู่ที่ร้อยละ 0.8 นะครับรวมถึง ทางด้าน การว่างงานตามฤดูกาลก็เพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ส่วนใหญ่มาจากปัจจัยทางด้านภาคเกษตรนะครับซึ่งอย่างที่เรียนไปคือ มีเป็นนอกฤดูการเก็บเกี่ยว อัตราเงินเฟ้อ ทั่วไปชะลอลงนะครับ ส่วนหนึ่งมาจากฐานที่ค่อนข้างสูงในปีที่แล้วเนื่องจากเริ่มมีการเก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมันในปีที่แล้วนะครับแล้วก็ ส่วนหนึ่งก็มาจากราคาอาหารสดเช่นผักผลไม้ที่ราคาลดลงจากผลผลิตที่เพิ่มขึ้นได้ดีนะครับส่วน ทางด้าน เงินเฟ้อ พื้นฐานก็ทรงตัว สำหรับการคาดการณ์เงินเฟ้อนะครับใน 12 เดือนข้างหน้าอันนี้ก็ ทรงอยู่ในระดับนี้ประมาณ 3.5 มา เกือบปีแล้วนะครับก็จะอยู่ในระดับนี้ก็คงไม่ได้มีประเด็นอะไรที่สำคัญ ส่วนเงินทุนเคลื่อนย้ายนะครับ ในเดือนกุมภาเนี่ยจะมีเงินทุนไหลเข้า 2,000 สุทธินะครับ 2,900 ล้านเหรียญนะครับ เป็นคนไทยออกไปลงทุน ในต่างประเทศนะครับประมาณ740 ล้านเหรียญนะครับ ก็มีทั้งที่ไปลงทุนโดยตรงนะครับในหมวด ปิโตรเลียมนะครับหมวดอาหารแล้วก็มีการ คนไทยไปให้กู้นะครับกับ ธุรกิจในต่างประเทศด้วยนะครับประมาณ950 ล้านเหรียญ ที่มีไหลเข้ามากๆเนี่ยก็จะเป็นภาคธนาคารพาณิชย์นะครับนำ เงินกู้ระยะสั้นเข้ามาเพื่อบริหารสภาพคล่อง นะครับ ภายในประเทศส่วนหนึ่งก็คง มาจากการ ทางด้าน เรียกว่าปิด position ของ ฐานะเงินตราต่างประเทศนะครับซึ่งอันนี้ก็เกิดขึ้นเป็นระยะในช่วงที่ผ่านมา แต่ว่าถ้าดูในเรื่องของเงินที่เข้ามาในตลาดหุ้นนะครับในเดือนกุมภาเนี่ยก็จะเป็นการไหลออกสุทธินะครับแล้วก็ในตลาด ตราสารหนี้ก็ค่อนข้างน้อยนะครับเมื่อเทียบกับเดือนมกราคม ส่วนทางด้านเงินที่มาลงทุนโดยตรงนะครับ ก็ยังมีนะครับก็จะอยู่ใน ธุรกิจที่เกี่ยวกับ โลหะพื้นฐานนะครับทางด้านยาง พลาสติกแล้วก็พวกการค้าปลีกค้าส่ง ในภาพรวมทางด้าน ดุลการชำระเงินนะครับในเดือนกุมภาก็เกินดุล 1.6 พันล้านเหรียญนะครับเป็นการมาจากการเกินดุลการค้า600ล้านเหรียญนะครับ แล้วก็การเกินดุลทางด้านบริการอันนี้ส่วนใหญ่มาจากทางด้านการท่องเที่ยวที่ขยายตัวได้ดีนะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็ไม่ได้เป็นช่วงที่นำส่ง เงินปันผลหรือกำไรกลับนะครับนั้น outflow ทางด้านนี้ก็จะค่อนข้างน้อย ในเดือนกุมภามีการเกินดุลที่เดินสะพัด 1.6 พันล้านนะครับแล้วก็ เกินดุลทางด้านของเงินทุนเคลื่อนย้ายเนี่ย 2.9 พันล้านอย่างที่ได้เรียนไป ทีนี้ ถ้ามาดูค่าเงินนะครับคิดว่าทุกท่านก็ค่อนข้างทราบแล้วนะครับว่าในช่วงที่ผ่านมาก็จะเห็นการแข็งค่าของเงินบาทที่เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็หนี้ต่างประเทศ ก็เพิ่มขึ้นก็ส่วนหนึ่งก็มาจาก ธนาคารพาณิชย์นะครับที่กู้ยืมเข้ามา ส่วน เงินทุนสำรองระหว่างประเทศต่อหนี้ต่างประเทศระยะสั้นก็อยู่ที่ 2.9 เท่านะครับโดยสรุปก็คือว่าจะเห็นว่าเศรษฐกิจในเดือนกุมภาเนี่ยก็ จะมีการใช้จ่ายเอกชนการส่งออกการผลิตภาคอุตสาหกรรมชะลอลงนะครับแต่ทั้งนี้เนี่ยมาจากปัจจัยเรื่องวันทำการนะครับอย่างที่ได้เรียนไปนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็มีปัญหาทางด้าน วัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตแต่การท่องเที่ยวก็ยังขยายตัวได้ดีต่อเนื่องทางด้านเสถียรภาพก็คงไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงในขณะนี้นะครับครับก็ จบการ แถลงข่าวเศรษฐกิจเดือนกุมภานะครับเชิญ